สวัสดีท่านผู้ใจรู้ทุกท่านพบกับผมในช่อง zystem นะครับ มาเรื่องของคุณทักษิณที่ไปขึ้นเวที Vision for Thailand เมื่ออาทิตย์ที่แล้วของ Nation ในสยามพารากอน ซึ่งข้อมูลผิดเยอะมาก โป๊ะเยอะมาก ถ้าผิดแค่ข้อมูลเดียว สอง ข้อมูลที่มันเป็นตัวเลขที่ไม่ส่งผลกระทบต่อความเข้าใจผิดคลาดเคลื่อนเนี่ยไม่ว่ากัน แต่อันนี้ผิดเยอะมาก ยกตัวอย่างอย่างเช่น อ้างว่า NVIDIA เนี่ยเปลี่ยนจากผลิต ซี พี ยู มาเป็น จี พี ยู อ้างว่าเขตพื้นที่น่านน้ำอธิปไตยเนี่ยมันต้องเป็นไหล่ทวีปแล้วก็ถัดจากไหล่ทวีปไป หรือแม้แต่อ้างว่าประเทศไทยเนี่ยรถติดดูไบเนี่ยไม่ได้รถติดแบบไทย แบบไทยนี่คือรถติดมาก หรือแม้แต่บอกว่าฟิลิปปินส์อ่ะ จี ดี พี สูงกว่าประเทศไทย แล้วก็ลามไปถึงอ้างว่าอนาคตอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้าเนี่ยคนจะไม่ใช้น้ำมันแล้วทรัพยากรพวกอ่าฟอสซิลใต้ดินเนี่ยคนจะไม่ใช้เขาจะเปลี่ยนมาใช้ไฟฟ้ากันหมด พวกนี้โป๊ะทั้งนั้นเป็นข้อมูลมั่วแล้วก็ผิดทั้งนั้น ผมก็เลยคาดว่าน่าจะไปจับคำพูดคนนู้นคนนี้มาปะติดปะต่อ แล้วก็ไม่ดูให้มันรอบด้านแล้วก็มาพูดเลย ซึ่งทำให้คนเข้าใจผิดได้ มันก็เลยโยงถึงว่าหลายๆคนในอดีตจะชอบพูดว่าทักษิณเนี่ยเก่ง แม้แต่ปัจจุบันโอ้โหเขามองการไกลทุกคนต้องดึงศักยภาพเขาออกมา ไม่ใช่ ในอดีตทักษิณเขาอาจจะไปจำคำพูดคนนู้นคนนี้แล้วก็มาพูดต่อ เขาไม่ได้คิดเองจากศูนย์นะ ที่เขาพูดมาคือสิ่งที่คนเขามีอยู่แล้ว ฟังมาไปอ่านมาไปดูมาหรือแม้แต่ลูกน้องอาจจะบอกให้ เราก็เข้าใจแบบนั้น ในอดีตอาจจะได้ ในอดีตข่าวสารไม่ได้ทั่วถึงขนาดนี้ ที่ไม่ใช่ประชาชนทุกคนจะไปหาข้อมูลได้ขนาดนี้ เพราะมันไม่ใช่ไม่มีอินเทอร์เน็ต แล้วคุณทักษิณมีอำนาจ เป็นคนใหญ่คนโตคนอาจจะไม่ค่อยกล้าขัด จับผิดน้อย แล้วก่อนอื่นเนี่ยก็ต้องเกริ่นก่อนว่าคุณทักษิณเนี่ยไม่ใช่บริสุทธิ์นะ เพราะบนเวทีเห็นพยายามพิธีกรเนี่ยคุยกับทักษิณพยายามจะพูดเรื่องของว่าบริสุทธิ์แล้ว คือคุณทักษิณเนี่ยถ้าใช้คำว่าบริสุทธิ์จะเป็นความเข้าใจคลาดเคลื่อน คุณทักษิณโดนคดีแล้วก็โดนศาลตัดสินจำคุกนะ อย่างน้อยคดีทุจริตสามคดี คดีแรกก็คือคดี Exim Bank ปล่อยกู้ให้รัฐบาลพม่าในดอกเบี้ยที่ต่ำมาก ต่ำผิดปกตินั่นแหละ อันที่สองคือคดีหวยบนดิน อันที่สามก็คือคดีให้นอมินีถือหุ้นบริษัทตัวเอง พวกนี้ศาลตัดสินแล้วว่าผิด แต่แค่คุณทักษิณเนี่ยไม่ติดคุกสักวัน ไม่ครบสักวันเดียว แล้วก็ล่าสุดก็คือได้รับอภัยโทษ เพราะฉะนั้นจะใช้คำว่าทักษิณบริสุทธิ์เนี่ยไม่ได้ มันจะเป็นความเข้าใจคลาดเคลื่อน ต้องบอกว่าคุณทักษิณเนี่ยพ้นโทษแล้ว อ่าทำผิดแหละ แต่พ้นโทษแล้วแบบนั้น อีกกรณีหนึ่งก็คือคนบอกว่าเนี่ยคุณทักษิณเนี่ยเก่งมาก เห็นไหมพอมาไทยทีเป็นยังไงล่ะ พอปชรเนี่ยแตกหักกัน อ่า คุณบิ๊กป้อม คุณพลเอกประวิตรเห็นไหมข้างในเนี่ยมีปัญหากันละ เก่ง เขาสามารถจัดการได้แบบนี้เลย ความจริงไม่ใช่ นี่ไม่ใช่ความเก่งอะไรเลย ใครก็ตามที่ได้เสียงในสภาเยอะสุด ได้รับเสียงจากประชาชนเลือกเยอะสุด สสเยอะสุดเนี่ยยังไงก็ได้เปรียบ แล้วยิ่งคุณไปรวมกลุ่มกับเขา ก็ยิ่งได้เปรียบคุณยิ่งมีสิทธิ์ในการทำให้เขาแตกหักกันง่าย เสียงคุณเยอะร้อยกว่าเสียงแบบเนี้ย ถูกไหม ถ้าใครจะร่วมกับฉันต้องแตกหักกับคนนู้นคนนี้ใครก็ทำได้ ถ้าจะเป็นก้าวไกลทำวิธีแบบเพื่อไทย ก็คือทำเหมือนไปร่วมกันแล้วก็ขอให้แตกหักว่าฉันจะยอมให้เป็นรัฐบาล ยังไงเขาก็แตกกัน ก็เรารู้อยู่แล้วคนนิสัยของคนกลุ่มหนึ่งเป็นยังไงเขาสนแต่อะไรบางอย่างเขาไม่ได้สนว่าความเป็นมิตรความเป็นจริงเขาสนแต่ผลประโยชน์ของเขา เราทำให้เขาแตกหักมันไม่ยากนี่แหละวิธีของเพื่อไทยซึ่งไม่ได้แปลว่าทักษิณเก่งแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ไม่ใช่เก่งก็เพราะว่าถามว่าเพื่อไทยได้เสียงประชาชนเลือกเพราะอะไรเพราะโกหกใช่หรือไม่ตอนแรกอ้างจะแก้หนึ่งหนึ่งสองอ้างจะแก้รัฐธรรมนูญอ้างว่า หนึ่งหมื่น บาทดิจิทัลเนี่ยง่ายมากเออแป๊บๆเนี่ยดึงจากงบตรงนั้นตรงนี้แต่ความจริงสุดท้ายเป็นยังไงล่ะเดี๋ยวก็มีข่าวว่าจะลดตรงนู้นตรงนี้เดี๋ยวก็มีข่าวว่ามีโอกาสจะยกเลิกอะไรก็ตามแต่โอเคสุดท้ายก็ได้ไปต่อแต่นี่เห็นไหมกว่าจะได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยลำบากมากจนประชาชนบ่นกันแล้วว่าโอกาสไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นถามว่าเขาได้เสียงจากประชาชนเพราะอะไรเพราะเขาโกหกใช่ไหม สิ่งที่เขาพูดเขาไม่ได้ทำตามสิ่งที่เขาพูดเลยนี่จะบอกว่าเก่งได้หรอโอเคมาเริ่มที่กรณีคุณทักษิณไปพูดบนเวทีที่มีข้อมูลมั่วเยอะมากพูดไปเรื่อยเยอะมาก เริ่มต้นมาเขาก็บอกว่าเนี่ยมาถึงที่ไทยเนี่ยประเทศไทยดูสกปรกอาจจะเพราะเขาไปอยู่เมืองนอกมาก็เลยเห็นว่าโอ้เมืองนอกสะอาดนู่นนี่นั่นผมก็เลยอยากฝากไปถึงฝรั่งสองท่านที่เคยใส่ร้าย Apple อยากจะมาให้วิจารณ์เคสนี้หน่อยเนี่ยเขากำลังหาว่าไทยสกปรกแล้วมันจริงไหมส่วนหนึ่งผมเห็นด้วยในบางจุดไม่ใช่ทุกจุดบางจุดอาจจะควบคุมได้ไม่ดีประชากรตรงนั้นอาจจะไม่มีคุณภาพเท่าไหร่ แต่ถ้าดูทั่วไปเนี่ยสะอาดนะ ไม่เห็นแล้วกทมก็ส่งคนมากวาดเยอะมากเจ้าหน้าที่เขาก็มาทำความสะอาดเยอะนะมันจะสกปรกได้ยังไงอาจจะมีแค่บางพื้นที่แต่ถ้าบอกว่าประเทศไทยเนี่ยดูสกปรกคือมันสกปรกไปหมดเลยนะซึ่งไม่ใช่ทุกพื้นที่มันคือพื้นที่ส่วนน้อยเขาบอกว่าสกปรกแถมเขาต่ออีกว่าเนี่ยประเทศไทยดูจากตึกประเทศไทยเนี่ยไม่มี architecture เป็นตึกที่ไม่มีสถาปัตยกรรมในแนวการออกแบบที่มันดูหรูหราอะไรก็ตามทรงๆนั้นแหละผมเข้าใจแบบนั้นแต่คือไม่ใช่นะความเป็นจริงในไทยตึกสูงๆสวยๆเยอะ สูงๆเก่าๆก็มีแต่สวยๆก็เยอะอย่าง W Hotel ของโรงแรมหรือคอนโดมากมายของไทยเนี่ยสวยงามมากการออกแบบคือหรูโซนพระรามสามหรือไปถึงโซนกลางเมืองเนี่ยสวยเยอะมากหรือจะเป็นโซนออฟฟิศอ่าตึก Empire Tower นี่ก็สวยมากไหนไม่มี Architecture หรือจะบอกว่าภาพรวมเหรออาจจะบอกว่าเออส่วนใหญ่มันไม่มีแต่ส่วนน้อยมีอันนี้ก็ไม่ได้เพราะว่าทุกประเทศทั่วโลกมันก็มีทั้งตึกที่มันดูเก่าแล้วก็ดูว่ามันจะคุ้มค่ากับการสร้างใหม่ไหมถ้าไม่คุ้มค่าแล้วจะสร้างใหม่ทำไมก็มันประหยัดงบประมาณถึงไหมคุ้มค่าไหมแล้วคนเห็นพ้องต้องกันไหมอะไรก็ตามพวกนี้มันเยอะเขาก็เลยส่วนใหญ่ตึกเก่าๆก็จะคงไว้แล้วก็ไปสร้างตึกใหม่ที่มันสวยงาม architecture มีเยอะแต่โอเคอาจจะไม่สู้ต่างประเทศขนาดนั้นเพราะอาจจะไม่คุ้มค่ากับการลงทุนบางอย่างสร้างไปแล้วลงทุนเยอะตั้งใจอย่างดีสุดท้ายเนี่ยคนไม่ค่อยใช้งานไม่มีค่าเหมือน บี อาร์ ที เนี่ยย้อนกลับไปเมื่อหลายปีที่แล้วเนี่ย บี อาร์ ที ก็เคยประกาศว่าจะต้องล้มเลิก บี อาร์ ที ไปเพราะว่าอาจจะไม่คุ้มอ่ะเงินมันไม่คุ้มเพราะเก็บแค่ห้าบาทแต่สุดท้ายประชาชนก็บอกว่าเฮ้ยเพิ่มเงินได้เลยฉันอ่ะพร้อมจะจ่ายอยู่แล้วเพราะมันดีมาก บี อาร์ ที ดีจริงๆที่เป็นเลนเลนในอ่ะอ่าวิ่งไปพร้อมกับถนนแต่ บี อาร์ ที อยู่เลนในเนี่ยแหละเพิ่มมาเป็นสิบบาทไม่รู้ตอนนี้สิบบาทอยู่หรือเปล่าแต่พอเพิ่มมาเป็นสิบบาทคนก็เห็นด้วยคนบอกว่าสิบห้าบาทฉันยังโอเคเลยเพราะมันคุ้มค่ามันดีมากอ่ะเพิ่มราคาเสร็จโอเคไหมทุกวันนี้ บี อาร์ ที ก็ไปต่อได้ มันก็อยู่ที่ความคุ้มค่าคนพร้อมจ่ายไหมอะไรแบบนั้นประเด็นถัดมาก็คือประเด็นของ จี ดี พี คุณทักษิณไปบอกว่าเนี่ย จี ดี พี ฟิลิปปินส์เนี่ยสูงกว่าไทยแล้วเพราะไทยเนี่ยพัฒนาช้าในนาทีที่ห้าสิบเจ็ดไปดูได้เลย
วันนี้ฟิลิปปินส์แซงเรา จี ดี พี ขนาดของ จี ดี พี แล้วข้างหน้าเขาบอกฟิลิปปินส์จะไปถึงอันดับ สิบแปด จะเข้า จี ยี่สิบ
ฟิลิปปินส์ จี ดี พี สูงกว่าไทย ทุกวันนี้สูงกว่าไทยแล้วไม่จริงนะ ถ้าไปเราไปย้อนดูข้อมูล ไอ เอ็ม เอฟ จะเห็นว่าณปีนี้เนี่ยฟิลิปปินส์ยังคง จี ดี พี น้อยกว่าไทย ฟิลิปปินส์เนี่ยจนถึงวันนี้เนี่ยมี จี ดี พี สี่แสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน ล้าน ของไทยมี จี ดี พี ห้าแสนสี่หมื่นแปดพัน ล้าน นี่ไง ใครเยอะกว่ากัน แต่ถ้าอิงตามคาดการณ์ของ ไอ เอ็ม เอฟ ไอ เอ็ม เอฟ คือคาดการณ์ว่าอีก ห้า ปีข้างหน้า ปี สองพันยี่สิบเก้า เนี่ย จี ดี พี ฟิลิปปินส์จะเทียบเท่าไทยแล้ว นั่นคือเทียบเท่าต้องอีก ห้า ปีข้างหน้านะ ถึงจะเทียบเท่าไทย แล้วถ้าโอเคต่อให้อีก ห้า ปีข้างหน้าฟิลิปปินส์จะเยอะกว่าไทยก็เถอะ ต่อให้สูงกว่าไทยก็ไม่แปลก เพราะอะไรรู้ไหมฮะ เพราะฟิลิปปินส์มีประชากร หนึ่งร้อยสิบ กว่าล้านคน ประเทศไทยมีประชากรแค่ หกสิบ กว่าล้านคน เรียกว่าประเทศไทยมีประชากรน้อยกว่าเกือบครึ่ง ในขณะที่ จี ดี พี ประเทศไทยเนี่ยสูงกว่าฟิลิปปินส์เกือบจะเป็นแสนล้าน ไม่แปลก ประชากรเยอะไม่แปลก ยิ่งมีโอกาสควรจะสูงกว่าไทยตั้งนานแล้วด้วยซ้ำ แต่โอเคการพัฒนาของไทยน่าจะดีกว่านั่นแหละ ความเจริญนักลงทุนเนี่ยสนใจมาอะไรแบบนั้นทำให้ก็ดีกว่า เพราะฉะนั้นไม่แปลก ถ้าฟิลิปปินส์อนาคตจะสูงกว่า แต่คือตรงนี้นะตอนนี้คุณทักษิณอ้างว่าสูงกว่าไทย เห็นไหมข่าวปลอมนะ ต่อให้ปีนี้ต่อให้ปีหน้าก็ไม่ใช่ ผมก็เลยคาดว่าคุณทักษิณน่าจะไปฟังมาแล้วก็จำมาผิดๆ อาจจะไปฟังมาว่าฟิลิปปินส์อัตราการเจริญเติบโตของ จี ดี พี สูงกว่าไทย อัตราการเจริญเติบโตอาจจะแบบปีที่แล้วมาปีนี้เนี่ยเพิ่มขึ้นมา ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ของไทยปีที่แล้วมาปีนี้เพิ่มขึ้นมา สองเปอร์เซ็นต์ อะไรทรงๆนี้ยกตัวอย่างนะ อาจจะไปเข้าใจว่าฟังมาแบบนั้น ซึ่งอัตราการเติบโตไม่ได้แปลว่า จี ดี พี ไม่ใช่ว่า จี ดี พี จริงเท่าไหร่ เขาแค่อาจจะแบบอย่างเช่น ปีที่แล้วผมมี หนึ่งหมื่น บาท ปีนี้ผมมาเป็น สองหมื่น บาท ผมมีอัตราการเพิ่มขึ้นเท่าตัวเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมก็เลยมี สองหมื่น แต่อีกคนนึงรวยกว่าผมมี หนึ่งแสน บาท แต่เพิ่มขึ้นมาแค่ หนึ่งหมื่น บาท ทำให้เขาเพิ่มขึ้นมาแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ผมเพิ่มมาตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาเพิ่มมาแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ประมาณนั้น ในขณะที่เขาก็เยอะกว่าผม เงินเขาเยอะกว่าผม เขาแค่อัตราเปอร์เซ็นต์เทียบเท่าอันเดิมมันน้อย แค่นั้น ต่อมาอีกจุดหนึ่ง หนึ่งชั่วโมง สิบเอ็ด นาที ห้าสิบเอ็ด วินาทีในช่วงนั้นเนี่ย คุณทักษิณก็พูดเลยว่าเนี่ย NVIDIA เนี่ย ทุกวันนี้เนี่ยเติบโตเยอะมากนะ เขาจะเติบโตไกลกว่านี้ แล้วก็ไปพูดว่า NVIDIA เนี่ยเขาเปลี่ยนจากผลิต ซี พี ยู มาเป็น จี พี ยู
เขาเปลี่ยนจาก ซี พี ยู เป็น จี พี ยู เขาเขาเป็น
ก็พยายามจะอ้างถึงเรื่อง เอ ไอ อะไรของเขานั่นแหละ เพราะเขาเหมือนอะไรมีกระแสเขาก็ไปเข้าร่วมอันนั้นหมด โดยที่ไม่ได้ดูพื้นฐานเหมือนที่คุณช่อบอกนั่นแหละ คุณช่อก็พูดในช่องสามบอกว่าคุณทักษิณเนี่ยแบบเหมือนพูดอะไรที่มันไกลๆอ่ะมันดูล้ำๆ ในขณะที่ก้าวไกลในขณะที่พรรคประชาชนเนี่ยเขามองพื้นฐานว่าทุกวันนี้คนจะอยู่กินยังไง แต่คุณทักษิณไปนู่นแล้ว ซึ่งไอ้ไปนู่นก็ใช่ว่าคุณทักษิณคิดการไกล คือถ้าแบบนั้นเขาคิดเองผมจะโอเคเขาเก่ง เขาอาจจะมองไกลไว้ก่อน แต่ไม่ใช่ เขาก็ไปเอาคำพูดของต่างชาติ แต่ช่วงนี้ NVIDIA หุ้นขึ้น NVIDIA เนี่ยกระแสดีอะไรก็ตาม ก็ไปจำเขามาแล้วก็มาพูดต่อๆให้มันดูล้ำๆ แล้วถ้าคนที่ไม่เข้าใจอ่ะโหมีศัพท์อังกฤษรู้จักบริษัทดูเท่ แต่ยุคนี้ไม่เท่ พอยุคนี้ใครก็รู้ ผมก็ยังรู้เลย คนทั่วไปก็รู้ไม่จำเป็นต้องคุณทักษิณหรอก ติดตามข่าวดีๆก็รู้หมดแล้ว แล้วเพจเกี่ยวกับการเงินเยอะแยะไปหมด อันนั้นเขารู้ก่อนเราเยอะ เนี่ยแหละ ตรงนี้ก็คือจุดที่เขาพลาด เขาบอกว่า ซี พี ยู เนี่ยเปลี่ยนจาก ซี พี ยู เป็น จี พี ยู ซึ่งไม่จริง NVIDIA แทบจะไม่ได้ผลิต ซี พี ยู ขายใครเลย ต่อให้มีก็อาจจะแบบผลิตส่งให้พวกมือถือแต่ไม่ใช่ขายประชาชนนะ เรียกว่า ซี พี ยู คือแทบจะไม่มีเป็นส่วนน้อยมาก แล้วเขาจะเปลี่ยนมา จี พี ยู ได้ยังไง จี พี ยู ตัวแรกของ NVIDIA ผลิตในตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าแล้ว ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ กว่า เขาผลิตตั้งแต่ตอนนั้น เขาเริ่มต้นเขาผลิต จี พี ยู แล้ว จุดมุ่งหมายของเขาคือ จี พี ยู ตั้งแต่แรก หน่วยประมวลผลกราฟิกอะถ้า ซี พี ยู ก็คือหน่วยประมวลผลกลาง เวลาเราประกอบคอมหมายว่า ซี พี ยู มันจะเป็นตัวประมวลผลพวกระบบคำสั่ง แต่ถ้าเป็น จี พี ยู ตัว G ก็คือเป็นภาพ ซึ่งไม่จริงนะ NVIDIA ผลิตมาตั้งนาน จี พี ยู เขาผลิตมาตลอด เขาไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลย แต่มันมีข่าว มันเพิ่งจะมีข่าวไม่นานมานี้ว่า NVIDIA จะผลิต ซี พี ยู อาจะผลิตตัว ซี พี ยู มาขาย มาร่วมตลาดมาแข่งกับ Intel กับ เอ เอ็ม ดี นั่นแหละ ซึ่งก็ต้องรอดูจะเป็นยังไง เพราะฉะนั้นผิดนะ เขาทำเหมือนเดิม ทุกวันนี้กราฟิกก็ยังอยู่กราฟิก แล้วก็จะทำกับประมวลผลกลางเพิ่ม จะทำ ซี พี ยู เพิ่ม อันนี้ก็มั่ว ถัดมาจาก NVIDIA ก็คือไปอ้างว่าเนี่ยจีนน่ะส่งดาวเทียมขึ้นไปบนวงโคจรต่ำเขาเรียกว่า low orbit แต่เรียกเต็มๆต้องเรียกว่า low earth orbit ก็คือวงโคจรต่ำของโลกนั่นแหละ จีนเนี่ยส่งไปเยอะแน่ๆว่าจีนล้ำ แต่ไม่ได้พูดอีกมุมว่าอีลอนมัสส่งไปนานแล้ว อีลอนมัสทุกวันนี้เขาส่งไปหลายพันดวง น่าจะ สองสามพันดวงแล้ว แล้วก็ plan จาก plan ทั้งหมดอีลอนมัสจะส่งไปหลายหมื่นดวงเหมือนกัน อาจจะไปตันถึง สี่หมื่น ดวง อีลอนมัสเขามี plan ก่อนจีน ส่งไปก่อนแล้ว วงโคจรต่ำไอตัว Starlink อ่ะ Starlink ของอีลอนมัสก็เนี่ยแหละ อินเทอร์เน็ตอ่ะ นั่นก็วงโคจรต่ำแต่ไปบอกว่าโอ้โหจีนน่ะจะส่งนู่นเป็น หกจี นู่นนี่นั่น แล้วเวลาใช้จริงมันเป็นยังไง มันจะเป็นคอขวดไหม ใครจะเขียนเลขอะไรก็ได้แต่อีลอนมัสของเขาส่งไปนานแล้ว แล้วก็มีแผนจะเป็น สี่หมื่น จีนมาทีหลัง แต่เขาพยายามจะเหมือนพูดแต่มุมจีน ถ้าเราสังเกตดีๆ คุณทักษิณจะไม่พูดเรื่องไม่ดีของจีน อาจจะมีอ้อมๆ เพราะมันมันไอ้นี่ไม่ได้จะแบบปิดไปเลยไม่ได้
ซึ่งของเราเมื่อก่อนนี้จีนนะเราบอกว่าจีนไม่สะอาดแต่วันนี้จีนสุดยอด ห้องน้ำเขาเยอะแยะเต็มไปหมดและสะอาดของเราวันนี้ต้องหัดเป็นคนรักษาความสะอาดกันหน่อย
อย่างเรื่องของแบบจีนตีตลาดไทยเนี่ย ก็พยายามจะแก้แก้ต่างให้ จีนเนี่ยโอ้เขาก็ economy of scale อะไรของเขาเนี่ยโอ้เขาใหญ่อะผลิตได้เยอะของก็เลยราคาถูกความจริงไม่ใช่ รถไฟฟ้ารถขับไฟฟ้าของจีน เพราะรัฐบาลอุดหนุนนะรัฐบาลจีนอุดหนุนเยอะมาก จนที่ยุโรปเนี่ยต้องเพิ่มภาษีแคนาดาต้องเพิ่มภาษีเพราะก็มันมีการอุดหนุนมันโกงมันจะเอาเปรียบรถท้องถิ่น บางคนจะเรียกว่ามันคือการกีดกันทางการค้า แต่ความจริงแล้วถ้าเรามองในมุมไทยถ้าคุณทักษิณห่วงคนไทยจริงๆเนี่ยเขาจะต้องพูดถึงด้านไม่ดีของจีนที่มาตีตลาดในไทยผักผลไม้ส่งมาในไทย เอาเปรียบไทย เขาเป็นคนติดตามข่าวเยอะมาก แต่ไม่สนแบบนั้น ทัวร์ศูนย์เหรียญจีนเราทุกวันนี้เนี่ยโอ้โหมาเปิดเยอะแยะมาแย่งคนพื้นที่ แย่งคนพื้นที่หากิน จะทำลายตลาดแล้วเขาไม่สน เขายังบอกว่าให้ไทยไปคบจีนแม้เราเห็นภาพลักษณ์ไหม ถ้าเป็นผมอะถ้าผมไปคบจีนผมจะมีแต่ได้นะ แต่ถ้าผม อวยสหรัฐหรือไปพูดด้านดีสหรัฐต่อว่าจีนผมจะไม่ได้อะไรเลยสหรัฐก็ไม่ได้ยินดียินร้ายอะไรกับผมการที่ผมพูดถึงเขาดีหรือพูดถึงเขาร้ายเพราะเขามองทุกคนเสรีภาพเห็นไหมผมไม่ได้อะไรนะอันนี้ผมพูดจากของผมเองไม่ชอบเพราะว่าผมดีลกับจีนกลัวจีนอนาคตไม่จ้างผมหรืออะไรก็ตามไม่ใช่ไม่มีผมไม่ใช่บล็อกเกอร์จีนบางคนคือห่วงแต่ตัวเองเนี่ยแหละมันก็ย้อนกลับมาเรื่องคุณทักษิณก็พยายามจะไปพูดด้านจีนดีๆให้ไทยเนี่ยต้องไปคบจีนรถไฟไทยที่กำลังจะเชื่อมกรุงเทพโคราชอนาคตจะได้เข้าไปใน One Belt One Road อะไรก็ตามเห็นไหมแค่นี้ก็ชัดว่าเขาห่วงประเทศไทยไหมห่วงคนไทยไหมกับข้อมูลมั่วๆที่เขาพูดมาบอกครับเนี่ยให้ไปเชื่อมกับ One Belt One Road ถึงขั้นใช้นโยบายจีนมาพูดกลางเวทีแบบนี้ในขณะที่ก็บอกว่าเนี่ยนิวยอร์กในสหรัฐเนี่ยมี homeless มีพวกคนไร้บ้านอะไรก็ตามเนี่ยก็พูดแบบนี้ชัดเจนมากเขาไม่กล้าพูดด้านไม่ดีของจีนเพราะเขากังวลอะไรเพราะเขากลัวว่าอนาคตจะทำธุรกิจกันไม่ได้ใช่หรือไม่ถัดมาอีกจุดหนึ่งที่สองชั่วโมงสิบสองนาทีสิบวินาทีเขาก็พูดถึงเรื่องดูไบว่าเนี่ยไทยรถติดมากติดหนักควรจะเก็บค่าอะไรสักอย่างหนึ่งที่เขาพูดว่าเหมือนต่างประเทศอ่ะเขาจะมีค่าอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วเขาก็ไปยกตัวอย่างว่าเนี่ย ดูไบไม่ติดสิงคโปร์ก็ไม่ติดเหมือนไทยดูไบไม่ติดเหมือนไทยซึ่ง สิงคโปร์ผมเห็นด้วย เขาจัดการดีแต่แน่นอนคือเงินทุนเขาเยอะประชากรเขาไม่ได้หนักเหมือนไทยที่ต้องคุมพื้นที่ไม่ได้เยอะขนาดนี้แต่ถ้าเป็นดูไบเนี่ยไม่ใช่นะดูไบรถติดเหมือนกันดูจากแผนที่ตรงนี้ ช่วงหกโมงเย็นเนี่ยดูไบรถติดคนใช้รถกันเยอะเหมือนกันนั่นคืออย่างแรกถัดมาก็คือเราเอากรุงเทพไปเทียบกับดูไบไม่ได้เพราะอะไรเพราะประชากรต่างกันในขณะที่พื้นที่ใกล้เคียงกันแต่ว่าความหนาแน่นประชากรต่อพื้นที่ไม่เหมือนกันเพราะกรุงเทพเนี่ยมีประชากร ห้าจุดห้า ล้านคนส่วนดูไบมีประชากร สามจุดสาม ล้านคนต่างกัน หนึ่งจุดหก เท่าแล้วก็ต่างกันสองล้านสองแสนคนอะความต่างประชากรเยอะขนาดสองล้านกว่าคนเทียบกันได้ไหมอีกอย่างก็คือขนาดพื้นที่ขนาดของดูไบนครดูไบเนี่ยก็ใหญ่กว่ากรุงเทพนิดนึงกรุงเทพอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบแปด ตารางกิโลเมตรแต่ดูไบอยู่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยสิบ ตารางกิโลเมตร ห่างกันอยู่นิดนึงโอเคจะตีว่ามันเทียบเท่าก็ได้ทีนี้เราก็เลยต้องเอาจำนวนประชากรมาหารกับขนาดพื้นที่จะเห็นว่าความหนาแน่นของกรุงเทพเยอะกว่าเยอะความหนาแน่นของดูไบก็คือ สองพันหกสิบแปด คนต่อหนึ่งตารางกิโลเมตรพื้นที่แต่ของกรุงเทพเนี่ย สามพันห้าร้อยเจ็ด คนต่อพื้นที่หนึ่งตารางกิโลเมตรเห็นไหมเนี่ยแหละฮะความต่างเพราะฉะนั้นจะวัดว่าโอ้ดูไบเนี่ยรถติดน้อยกว่ากรุงเทพหรือจะรถไม่ติดไม่ได้ จำนวนประชากรต่างกันแต่ถ้าเทียบสิงคโปร์โอเคอันนั้นเขาจัดการดีแต่เงินทุนเขาเยอะแต่ดูไบเนี่ยเทียบไม่ได้ถ้าจะเทียบต้องเทียบในจุดที่เท่าเทียมกันอันนี้ห่างกันสองล้านกว่าคนไม่เท่าเทียมแล้ว